ยังจะตามยิง อ้าว ขึ้นไปอยู่บนนั้นได้ไงอะ โอเคโอเค เส้นอะไรอะหนู เออเออใช่โอ้โห เอคมจัด ร่วงไหม หนูระวังนะ หลังต้นไม้เหรอที่น็อกอะ หลังต้นไม้นะอยู่ตรง อุ้ย จากไหน ระวังนะ หน้าพี่ยังล้มอยู่ ตัวนี้เซตห้า เซตเซตเซตห้าสองตัว ไม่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  ตรงจุดไม้ตรงนี้ชุบไม่ได้มันวิ่งมามันก็ตาย อยู่จุดนี้เลย จุดที่ยิงพี่เมื่อกี้เลย กำลังค่ะ วิ่งมาแล้วหนูจะวิ่งชุบแล้วมันจะวิ่งชุบแล้ว
Marked a location.
สวยหมด หมด เอา นิ่งแล้ว หมดเฉย ได้ได้ กระสุนอะไรอ่ะ มาไม่เอากระเป๋าห้าเหรอ ของอยู่เนี่ยหมดเลยอะ
มีเป็นบอมมี่
โอเคค่ะ
วะ
โอ้ยบอสเลยโอ้ตายตรงนี้เลือดไปหมดแล้วเลือดไม่ไหวแล้ว เฮ้
ลาก ลากอีกอันก่อน พี่ไปลากอีกอันมาก่อน จากไหน
Watch out!
โอเคจ้ะ
โอ้ยมาแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ด้วยไม่ว่าเห็นวิ่งครับโอ้บอสโอ้ my god โอ้ my god บอสมัน
อันนี้ล่วงน้ำเลยโอ้โห ระเบิดใครพี่ระเบิดพี่หน่อย
Watch out!
อุ้ยโดนลูกระเบิด พี่อย่าโดนลูกระเบิดมันเนี่ย
เต็มหน้าเลยจะร้องไห้ระเบิดมันยิงพี่เรายิง ไม่อยากให้ตาย หนูก็ยิงมันไปกู แดง
โอ้จบแล้วไม่แดง สวย โม้นิดหนึ่งแล้วกัน ไอ้ความรักของเรา หืม ปืนไหมอ่ะ โอ้ไม่แต่ปืน โอ้ ไปดูของพี่นุ่นกระสุนเยอะมากเลย น่ะไปดูกระสุนในตัวพี่อย่างเยอะกระสุนไฟหนึ่งร้อยกระสุนม่วงสองร้อยกว่ามั้งซื้อมา ทำไมไม่รู้ จริงไม่ตกเลย บทเซตจะเล่นมันก็ยังเนี่ยพอคนอื่นยิงเรามันตกดีดีเนี่ยพอเรายิงคนอื่นไม่ตกโอ้โหสองตัวเลยนะ เกาะมันทำด้วยอะไรกันนะ ในศพพี่กระสุนเยอะ ไม่กระสุนพี่อะนะ ไปหยิบเลยกระสุนพี่อะ
มันน่าดีกว่า โอ้โหปลาดักด้วย คืออะไรหลัง คืออะไร พี่รู้สึกว่าเล่นเกาะพี่สามตายแล้วกล้าเข้ากล้าบวกแล้วก็ตายของตกด้วย
ของอย่างนี้หนูหนูพูดล่อพี่อะ มันยิงระเบิดโดนพี่เต็ม สี่ร้อย อยากได้อยู่เนี่ย ตายแล้ว เก็บไม่ไหวอ่ะดิหา เหมือนเอาพี่เป็นตัวล่อมันยิงระเบิดใส่พี่หนูก็ยิงมันล้มอยู่นะ จะร้องไห้ได้ไอเราก็ ไอเราก็โดนระเบิดตายตู้มตู้ม ไม่เป็นไร ถ้าฟื้นมาได้พี่ก็เป็นซอมบี้แล้วเดินอยู่นั่นแหละ เอ้ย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 เอ็มสองเอ็มสองเอ็มสองสี่เก้า
ไอ้นี่ไม่เป็นไรหนูไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับแล้ว จะได้กลับแล้วเนี่ย นี่เวลามันไม่ได้กลับแล้ว โอ้คุณแปดดีดจับ ไม่ดีดดิโอ้ซองเห็นยำตัวตอนมันวิ่งเลย
บ๊ายบายจ้า รอดจ้า